สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Tower of Fantasy เกมแอคชั่น MMORPG สไตล์อนิเมะจีนครับที่จะมาในธีมของโลกแฟนตาซีไซไฟ Open World กันเลยครับตัวเกมเนี่ยจะให้เราออกสำรวจโลกกว้างที่เต็มไปด้วยปริศนามากมายนะรูปแบบการเล่นนั้นก็มอบอิสระให้แก่ผู้เล่นสูงมากครับทั้งการสำรวจแผนที่การวิ่งการว่ายน้ำหรือแม้กระทั่งการปีนป่ายก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยจุดเด่นของตัวเกมจะอยู่ที่แอคชั่นการกดคอมโบมันๆในการต่อสู้และการผจญภัยที่คล้ายกับเกมอย่าง Genshin Impact กันเลยครับแต่ที่เด็ดเนี่ยคือเกมนี้สามารถเล่นพร้อมกันหลายๆคนได้เลยทางด้านงานภาพกราฟิกก็จัดเต็มครับทั้งฉากตัวละครเนื้อเรื่องและระบบการต่อสู้เนี่ยดูใหม่และก็ทันสมัยน่าเล่นครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์กราฟิกอนิเมะคุณภาพนะตัวเกมนี้ก็ถือว่าไม่ควรพลาดครับ เกมต่อไป Dynasty Warriors: Overlords เกมมือถือ Action Hack and Slash ครับจากตระกูลของสามก๊กมูโซครับที่จุดเด่นเนี่ยคือมีการเล่นเหมือนกับบนคอนโซลเลยนะทั้งลูกเล่นในการทำคอมโบการตั้งโล่กลิ้งหลบใช้ skill หรือจะเป็นการเรียกม้ามาขี่อะไรพวกนี้ก็ทำกันได้แบบมันสะใจมากๆครับตัวละครของเราเนี่ยคนเดียวนะสามารถเอาศัตรูเป็นพันๆได้อยู่หมดอะไรประมาณนี้ตามแบบฉบับของเขาเลยครับส่วนงานภาพกราฟิกถือว่าสวยงามครับและก็อาจไม่ได้แตกต่างจากมูโซเวอร์ชันอื่นๆมากมายสักเท่าไหร่นักแต่ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับซึ่งใครที่ชอบการต่อสู้บู๊มันๆตัวเกมนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์กันละครับ มาดูกันต่อกับเกม Bless Eternal ช่วงนี้เรียกได้ว่าเกมเปิดใหม่ค่อนข้างเยอะกันเลยครับสำหรับ Bless Eternal นั้นจะมาในแนวแบบ MMORPG ซึ่งได้ทางค่ายของลองตูโคเรียครับนำตัวเกมเปิดที่เซิร์ฟเกาหลีก็อย่างเป็นทางการทั้งระบบของ iOS และก็ Android โดยตัวเกมจะมาพร้อมกับอาชีพให้เลือกใช้งานกว่า 5 อาชีพด้วยกันครับได้แก่ Ranger Mystic Berserker Paladin และก็ Magician และเขาเคลมว่ามีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง Ray Tracing นะเข้ามาผสมในการพัฒนาด้วยมันทำให้เกมนี้ครับแสงเงาอะไรต่างๆภายในเกมนั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้นจากที่ดูครับปรับสุดภาพสวยจริงครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่ากับพวก V4 หรือว่าเกม MMO High End เท่าไหร่นักแน่นอนว่าเกมสไตล์ MMO แบบนี้ครับจะเต็มทั้งระบบของ PVP สงครามขนาดใหญ่รวมไปถึงการตีบอสและระบบสัตว์เลี้ยงครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ life skill อื่นๆก็มากันครบถ้าหากอยากได้เกมเก็บเวลมาใหม่นะภาพสวยๆครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะเข้าไปลองกันครับ มาต่อกันที่เกม Eroica เกมสไตล์อนิเมะเล่นตามเนื้อเรื่องครับที่รูปแบบการต่อสู้นั้นจะมาในแนว Turn Based RPG โดยตัวเกมจะให้เราจัดทีมตัวละครที่มีให้เลือกกว่า 60 ตัวและแต่ละตัวจะมาพร้อมกับ skill ที่มีความอลังการงานสร้างทางด้านของเนื้อเรื่องเกมครับเข้มข้นมากๆส่วนระบบ gameplay นั้นเรียบง่ายไม่ซับซ้อนให้เราเนี่ยได้ออกสำรวจโลกกว้างเดินทางทำ quest อื่นๆไปเรื่อยๆครับเกมนี้บอกได้เลยว่าภาพสวยงานดีครับจะมาในแนวแบบแฟนตาซีของสไตล์ญี่ปุ่นสำหรับใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องครับเสพท่า cutscene สวยๆของตัวละครก็ขอแนะนำเกมนี้ได้เลยครับ เกมต่อไป Labyrinth Legend 2 เกมมือถือภาพพิกเซลครับที่จะมาสไตล์การเล่นแบบ Hack and Slash ใครที่ชอบเกมแบบตะลุย dungeon ฟาร์มของเพลินๆเนี่ยบิวตัวละครครับเกมนี้ลองกันดูได้เลยเพราะว่าตัวเกมเขามี dungeon ให้เราผจญภัยมากมายรวมไปถึง monster แล้วก็บอสสุดโหดกันด้วยนะชนิดที่ว่าคนที่เล่นเนี่ยต้องร้องขอชีวิตกันเลยแหละครับงานภาพกราฟิกก็ตามที่เห็นนี้เลยนะมาแบบสไตล์ภาพพิกเซลสเปคต่ำใช้พื้นที่ติดตั้งกันไม่เยอะและที่สำคัญมันเป็นสไตล์ภาพพิกเซลที่สวยมีสไตล์มากๆครับไม่กะโหลกกะลานะสำหรับเกมนี้ด้านแผนที่เนี่ยโคตรจะเยอะครับมีหลายแบบรวมไปถึง skill และก็อาวุธก็มีให้เลือกปรับใช้งานกันได้อย่างอิสระบอกเลยครับว่าใครที่กำลังมองหาเกมมือถือสเปคต่ำๆเนี่ยพื้นที่ติดตั้งไม่เยอะจนเกินไปครับตัวเกมนี้ถือว่าต้องเข้าไปลองกันดูครับ ถัดมาเป็นเกม Among Gods เกมมือถือจัดทีมต่อสู้ครับที่จะมาในแนวการผจญภัยแบบแฟนตาซีงานภาพกราฟิกแบบ 3D เต็มรูปแบบสำหรับตัวเกมนี้จะมีฮีโร่กว่า 100 ตัวให้เราได้เลือกใช้งานครับมาใส่ทีมของเราโมเดลตัวละครแต่ละตัวนั้นถือว่าค่อนข้างโอเคครับ artwork ต่างๆนั้นก็ทำออกมาได้สวยงาม ส่วนโหมดการเล่นนั้นจัดกันมาครบถ้วนครับทั้ง PVP PVE โหมดการอัปเกรดอัพดงอัพดาวอัพตัวอะไรพวกนี้นะเพิ่ม status นั้นก็ไม่ยุ่งยากครับเห็นว่ามีภาษาไทยในเกมด้วยนะโดยรวมแล้วจัดว่าน่าเล่นมาใหม่ครับใครที่ชอบสไตล์นี้โหลดมาลองด่วนๆได้เลยครับ เกมต่อไป TerraGenesis เกมมือถือจำลองการสร้างเมืองในอวกาศครับโดยเกมนี้จะให้เราก่อร่างสร้างเมืองขึ้นมาใหม่บนดาวอังคารกันเลยครับตัวเกมทำได้ตั้งแต่การสร้างการออกแบบการจัดผังเมืองนะเพื่อสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ซึ่งนอกจากมีสิ่งก่อสร้างและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วเรายังต้องดูแลพลเมืองให้มีชีวิตดีมากยิ่งขึ้นครับ เกมนี้จึงจะมีในเรื่องของการเพาะปลูก และก็สร้างแหล่งน้ำด้วยนะรวมไปถึงแหล่งออกซิเจนเข้ามาเกี่ยวข้องครับทำให้ตัวเกมนั้นมีความท้าทายมากยิ่งขึ้นในการเล่น ใครที่ชอบสายสร้างครับกึ่งๆเอาชีวิตรอดครับ ตัวเกมนี้ถือว่าน่าลองมากๆครับ มากันที่เกม Ragnarok The Lost Memory เกมมือถือ RPG จาก IP ดังของ Ragnarok ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเอง ถือว่าทำออกมานั้นโคตรจะเยอะหลายแนวมากๆนะสำหรับซีรีส์ของ Ragnarok ครับ ซึ่งภายในเกมนั้นยังคงโมเดลและความคลาสสิกเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ตัวเกมนี้จัดหนักจัดเต็มด้วยเนื้อเรื่องครับ ให้เรารู้สึกเหมือนว่าดูแอนิเมชัน movie ไปพร้อมกับการเล่นเกมครับ ส่วนการเล่นนั้นจะเป็นการจัดทีม 4 ตัวละครวางกลยุทธ์ในการต่อสู้ มีฮีโร่กว่า 20 ตัวครับ ให้เลือกบิวเลือกอัพเลือกเล่นกันตามใจชอบ ตัวเกมเขาเคลมว่าจะได้กลิ่นอายของ Ragnarok Online แบบสุดๆนะ แถมยังมีเรื่องราวใหม่ๆให้ได้ติดตามกันด้วยครับ งานนี้สาวกของ Ragnarok เนี่ยถือว่าต้องเข้าไปลองกันดูครับ มาต่อกันด้วยเกม Cat Alchemist เกมมือถือ RPG ครับที่มาในธีมของแมวเหมียวนักผจญภัย ตัวเกมนี้มีตัวละครแมวกว่า 9 ตัว 9 อาชีพให้เราได้เลือกเล่น แต่ละตัวจะมี skill class ที่แตกต่างออกไปครับ รูปแบบการเล่นเนี่ยจะมาสไตล์ roguelite ให้ตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับกำจัด monster ที่เด็ดของตัวเกมนี้จะมีระบบของการเล่นแร่แปรธาตุให้วางแผนต่อสู้ในรูปแบบกว่า 1,000 รูปแบบกันเลยครับ มาพร้อมกับกราฟิกสไตล์อนิเมะน่ารักสไตล์แมวเหมียวนั่นเอง เล่นกันได้เพลินๆสเปคเบาๆไม่หนักเครื่อง ใครที่อยากได้เกมใหม่ๆครับ ลองจัดเกมนี้กันดูได้นะสำหรับสไตล์ roguelite ครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Wild Tamer Next Age เกมมือถือสเปคต่ำที่ใช้พื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยบนเครื่องโคตรจะน้อยครับ แต่ว่าความสนุกของตัวเกมนั้นถือว่าไม่ธรรมดา ภายในเกมจะเป็นสไตล์การเล่นแบบแนว RPG ครับที่จะให้เราสร้างอาณาจักรของสัตว์ยุคโบราณครับ ภาพกราฟิกเน้นไปที่ความเรียบง่ายนะ แผนที่ลุยกันไปได้หลากหลายแบบครับรวมไปถึง craft item ได้ด้วย และก็จะมีพวกบอสให้เราได้ต่อสู้ด้วยนั่นเองครับ เป็นเกมมือถือแนวตั้งนะที่ผมมองว่าเล่นกันได้เพลินๆฆ่าเวลาได้ดีอีกเกมหนึ่งเลยครับสำหรับตัวเกมนี้ ก็ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทั้ง 10 เกมที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับ ส่วน Link Download ทั้งหมดเนี่ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้เลย และใครที่อยากให้ทำเกมไหนหรือกำลังมองหาเกมแนวไหนอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวว่างเนี่ยจะจัดมาให้อย่างด่วนๆครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ